อันนี้เราจะมา คิว ซี เครื่องก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับ อุปกรณ์ที่มีก็คือตัวเครื่อง แล้วก็ตัวสายจัมแบตครับ แล้วเราจะเทสระบบให้ มาดู ตัวด้าน ด้านหน้าและด้านหลังเป็นอะคริลิกครับ ด้านข้างเป็นอลูมิเนียมแผ่น ตัวนี้สามารถลอกออกได้เลยครับ ถ้าจะลอกให้สวยคือเอาคัตเตอร์กรีดเบาบาง ขอบๆแล้วก็ลอก ส่วนอะคริลิกตัวนี้เป็นกระดาษครับ เดี๋ยวผมลองให้ดู ลอกง่ายๆ พอลอกมาก็จะเป็นอะคริลิกใส อย่างหนาครับ โอเค เดี๋ยวมาเช็คระบบให้ดูแบตเตอรี่ก็เสียบตามสีได้เลยครับ อ่ามาดูก็คือตามขั้วแบตเลย ถ้าจะใช้ระบบแบตเตอรี่นะ แต่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยได้ใช้หรอก เสียบตามสีง่ายๆเลยครับ มาเช็คระบบมอเตอร์ก่อน จะมีสองระบบคือระบบแบตเตอรี่แล้วก็ระบบไฟฟ้า ส่วนมากก็จะจะใช้ไฟบ้านคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไปทางนี้ ปั๊บปั๊บ อันนี้เป็นไฟแสดงสถานะสีขาวครับ มี mark กวน รอบปกติให้ เดี๋ยวในคลิปจะมีวิธีสอนว่า กวนช้ากวนเร็วเป็นไง กวนเร็วอ่ะเดี๋ยวมาดูใบพัด กวนนิ่งเรียบครับ นี่ปิดก็คืออย่างนั้นแล้วก็มาระบบแบตเตอรี่ โอเค เดี๋ยวดูรายละเอียด ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วก็คือจะเป็น จอยพลาสติกทั้งหมดไม่มีบาดคมครับ ยางรองขาตู้ เรามาดูระบบหัวแก๊สกัน ตัวแผ่นปิดต้องปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับ ตัวนี้เป็นสูตร เดี๋ยวเอาไปประกบกับตัวคลิปที่จะให้ ตัว mark mark ไฟตรงนี้ครับ ไฟแรงตามตาม mark เลย ช่องอากาศต้องเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองช่อง มาดู ไฟที่ถูกต้องต้องเป็นไฟสีนี้ครับ เห็นไหมว่าจะมาตรงกับที่เรา mark ไว้ก็คือระยะไฟที่เหมาะสม ความแรงของไฟที่เหมาะสม โอเค ตัวเครื่องมอเตอร์นี้ถอด อ่าจะมีสลักตัวนี้ครับ ก็คือถอดออก แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเอาส่วนตัวตัวตู้เนี่ย สามารถล้างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ฉีดน้ำได้เลยครับ โอเค